Hello yo what's up กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ขับรถอินโดนีเซียนะครับผมกับ map ที่มีชื่อว่าอะไรวะจำชื่อ map ไม่ได้แล้วตอนนี้ Ride and Drive อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละประมาณนี้เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนดูนี่สิ เฮ้ยมันมีรถบัสด้วยเหรอ รถสองแถวรถสองแถวเออไม่ใช่รถสองแถวรถประจำทางนะฮะ เอ้ยแล้วมันต้องไปซื้อยังไงอ่ะเรามีการบีบแตรด้วยนะ <laughs> โอ้มีการเบิ้ลเครื่องตอนนี้เนี่ยรถประจำทางได้ออกตัวไปแล้วโอ้โอ้โอ้วัยรุ่นวัยรุ่นอมองอัดชนกำแพง <laughs> วัยรุ่นทำไมมาเร็วจึง ไม่น่าจะรอดแล้ว อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวมันมีรุ่นนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวแสดงว่ามันต้องมี จุดขายรถ สักที่หนึ่งซึ่งมันไม่น่าจะใช่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดรับรถรับงาน อันนี้เป็นอาชีพนะตอนนี้ผมได้เลือกเป็นอาชีพส่งของเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำอาชีพกันต่อด้วยการแบบว่าส่งสินค้านี่แหละแล้วผมก็จะไปหาดูเอ้ยเดี๋ยวทุกคน เห็น เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ถอยหลัง <laughs> มอเตอร์ไซค์มาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะวิ่งมาดูตรงนี้ซิมันมี quest ตรงนี้ขึ้นมา Halloween event ด้วยอ๋อมีตุ๊กตาอยู่10ตัวที่ซ่อนอยู่บนแผนที่คุณสามารถหาพวกมันทั้งหมดและปลดปล่อยวิญญาณ ที่ติดอยู่ในพวก มันได้หรือไม่ เอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะอ่านไม่ทันโอเคไปทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำภารกิจกันเลยดีกว่านะครับผมอันดับแรกฮะเราก็ต้องเสกยามาฮะยาฮามะมิโอะนะครับผม โอเคปลดปล่อยวิญญาณอุ้ยมีไฟฉายด้วยเหรอแหมโอ้ไฟฉายติดขาโคตรเท่ ไปครับผมนี่วันนี้เราเป็นเด็กแว้นนะครับโอ้โหสักลายโคตรเท่โคตรตึง เขาบอกว่าตามหมู่บ้านก็อาจจะมีนะครับผมแต่ผมแบบว่าขับมาดูซิมันอยู่ในบ้านหรือว่ามันอยู่นอกบ้านนี่แหละสิประเด็นนะครับ ประเด็นคือมันอยู่ในบ้านหรืออยู่นอกบ้าน ตรงนี้คิดอุ้ย อ๋อนึกว่าอะไรท่อรถวางอยู่หน้าประตูเข้าบ้าน โอเค เราข้าม หมู่บ้านนี้ไปกันเลยดีกว่า เอ้ยนั่นคืออ๋อมันคือล้อรถนะครับผมไม่ใช่นะ มันน่าจะเป็นฟักทองไป ตามร้าน market อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปตามหากัน โอเคแล้วแผนที่กดดูได้ปะมันดูแผนที่ไม่ได้นี่ประเด็น อันนั้นคือ ร้านล้างรถหรือเปล่า อันดับแรกครับผมเรามาดูตรงจุดรับงานสักหน่อยแล้วกันมีหรือเปล่าฮะตรงจุดรับงานไม่มีอะไรซ่อนอยู่ มันจะเป็นหน้าตายังไงนะ อันนี้เป็นอู่ซ่อมรถ บรรยากาศวังเวงมากเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วนี่
นี่
เราขับรถไปจอดใกล้ๆก่อนผมคิดว่ามันคืออันนี้แน่นอน นี่เอาน้ำกาแฟออกก่อน ปลดปล่อย ไหนอะต้องปลดปล่อยยังไงต้องเปิดไฟฉายเปล่า นี่เปิดไฟฉายแล้ว ต้องคลิก มันใช่หรือเปล่าทำไมมันไม่มีอะไรให้ขึ้นให้กดเลยงงมากตอนนี้ เอ๊ะ คิดว่าไม่น่าใช่แต่มันเขาบอกว่ามันเป็นอันนี้ มันต้องวิ่งเหยียบหรือเปล่าปรับเนี่ยผมเหยียบไปแล้วรอบนึงแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แสดงว่าอันนี้คือไม่น่าใช่ อันนี้น่าจะเป็นแค่ของตกแต่งทั่วไป เดี๋ยวเราไปแวะดูตรงนี้นี่ไงตามอันนี้มันคืออะไรมันคือ hotel ปะไม่ใช่นะครับผม อันนี้มันคือจุดขายรถ เฮ้ยตรงนี้มันคือจุดขายรถ เอ้าไม่ใช่ดีหว่านี่มันคือร้านซ่อมรถและร้านล้างรถนี่หว่าไม่รู้อะลองเข้าไปดูสักหน่อยเผื่อมันจะมีรถให้เราแบบว่าเลือกซื้ออะไรแบบนี้ ไม่รู้อะไม่รู้ว่าจะตามหาดีไหม อ๋อนี่ไงเราเจอแล้วนะครับผมจุดขายรถนะฮะมีฮันโดนะครับผมยี่ห้อฮันโด <laughs> ชื่อยี่ห้อรถคืออย่างปั่นเลยนะครับ แม่อะไรวะเนี่ย อันนี้เป็น ยาฮามะนะยาฮามะ YZF R15 นะครับผมถ้าชื่อจริงมันจะเป็นยามาฮ่านะครับผมแต่ข้างหลังนี่ถูกแล้วนะครับ YZF R15 นะครับ อันนี้เป็นซูซูกิ ซิซูกิ <laughs> ซิซูกิ ซาเทรียนะครับผม FU แดกนะครับผมลากก็คือแดกนั่นเองเป็นรถแดกรถสนามนั่นเองราคาโคตรแพง ไม่แปลกใจเลยที่ว่าทำไมเราวิ่งงานแต่ละรอบถึงได้ตังค์เยอะจัง 400,000 500,000 นะครับดูราคารถคันละ 20-30 ล้านกูจะบ้าได้โอเคเมื่อกี้ผมได้ cancel งานไอ้นี่ละหาไอ้ปลดปล่อยวิญญาณนะครับผมปลดปล่อยไปเรียบร้อยแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มวิ่งงานกันเลยดีกว่านะครับผมไปอันดับแรกนะครับผมในการจะวิ่งงานเนี่ยมันก็ต้องมีหมวกกันน็อกนะครับเพราะว่าผมรู้แล้วว่าจุดซื้อรถมันอยู่ตรงไหน ผมก็เลยจะแบบว่า ทำงานเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อรถคันใหม่ เราจัดหมวกกันน็อกสีดำนี่โอ้โหอย่างกับเด็กช่างนะครับผมท่าทาง เดี๋ยวเราสปอร์ตรถออกมาครับ ไอรุ่นอะไรวะเดี๋ยวนะ ยาฮามะมิโอะนะครับผมนี่ฮะรถเรายาฮามะมิโอะ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มวิ่งงานกันเลยดีกว่าจุดวิ่งงานนะครับผมคิดว่าน่าจะมีแค่จุดเดียวปะ คิดว่าน่าจะมีแค่จุดเดียวนะครับหมอบปะหมอบ รอบที่เดียวที่ผมได้เล่นไปนะครับเสียงรถมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับผม การขับรถแบบสมจริงก็คือเราต้องเปิดไฟเลี้ยวก่อนเลี้ยวเข้าซอยหรือว่าเข้าอะไรต่างๆนานาด้วยนะครับ นี่ครับนี่จะเป็นจุดรับงาน เราขี่รถเรื่อยๆมันก็ได้เงินเช่นกันนะครับ เขาบอกว่า ให้เลือกอันนี้ก่อน เลือกงานก่อนนะครับผมเมื่อกี้ผมไม่ได้เลือกงานดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ขิดกลับไปเลือกงานก่อนดีกว่า อ๋อก็คือตอนนี้เนี่ยเรายัง ไม่มีงานอะไรเลยคือเข้ามาเล่นแต่ละทีก็คือมันต้องรับงานก่อนนะครับผม นะฮะตอนนี้เราเป็นอันนี้ครับผมพนักงานส่งของโอเคเอาใหม่ นะครับเอาใหม่เอาใหม่โอเคมา รถคันนี้เนี่ยผมเปลี่ยนสีใหม่ละ ตอนแรกมันเป็นสีขาวๆนะครับผมที่ผมซื้อมาตอนแรกคลิปที่แล้ว ผมรู้แล้วว่ามันเปลี่ยนสียังไงมันเปลี่ยนตอนที่เราเลือกรถนะครับผมรถคันนี้เป็นรถฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อสักบาทหนึ่งแถมได้เงินมาด้วยสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่นี่ไงถ้าเรารับอาชีพส่งของมาแล้วนะครับผมเห็นปะมันก็จะขึ้นแบบนี้แล้วก็วานมันมารับของ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆเลย ป้าบ โอเคเราได้พัสดุแล้วไปครับ ขนส่งพัสดุซิ่งนะฮะโอ้แม่พี่แกในเล่นสักลายเต็มแขนมาเลย อย่าชนกันก็พอแล้วนะฮะเอ้ยผมลืมไปว่าการที่จะเลี้ยวรถแต่ละรอบเนี่ยมันต้องเปิดไฟเลี้ยวด้วยเพื่อความสมจริงนะฮะ ทำไมรถมันเป็นสายๆไงไม่รู้มันหมอบหมอบหมอบ เสียงรถในเกมมันไม่เร้าใจเลยทำเสียงเองเลยดีกว่า <laughs> อุ้ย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 ไปถลอกไปถากกับฟุตบาท เกือบไปละ ถ้าชนนี่มีขิดเลยนะครับผมเกมนี้นะฮะ หมอบครับหมอบเราต้องทำความเร็วสักนิดนึงฮะตอนนี้วิ่ง 87 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือแบบ บิดสุดปอกแล้วนะครับผมบิดสุดปอกจริงๆแล้วนะฮะนี่คือวิ่งเต็มที่แล้วโอ้อยู่สุดแมปเลยนี่หว่า อันนี้น่าจะเป็นทางที่มาจุดขายแล้ว <laughs> แล้วไปชนได้ยังไงวะเมื่อกี้ เปิดไฟเลี้ยวครับนี่ครับผมเรามาดูกันว่ารอบนี้นะครับผมที่เรามาส่งเนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับบางคนอาจจะถามว่าพี่มันเปิดไฟเลี้ยวยังไงกด Z กับ C นะครับผม Z กับ C จะเป็นการเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ครับหยิบของขึ้นมาก่อนนะครับเปิบได้เงินมา 40,000 40,000 หรือ 400,000 มัน 400,000 เลยไม่ใช่หรอ แต่มันบอกว่า 40,000 นะครับ ยังไงไม่รู้อ่ะ วิ่งไปก่อนแล้วกัน แต่คิดว่าน่าจะหาเงินได้ง่ายอยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวเรากลับไปรับของกันต่อแล้วเราออกถนนใหญ่เลย หมอบแบบ ยกล้อได้ไหม ยกล้อไม่ได้นะครับผมแบบนี้ถ้ายกล้อได้เนี่ยถ้ากด control เนี่ยหน้ามันจะขึ้นนะแต่นี่คือแบบหน้านิ่งไปเลย มันก็หมอบไปเลยครับ รอบตัดรอบตัด <laughs> รอบตัดเข้ามาจังหวะนี้ ไอครับผมกับยาฮามะมิโอะนะฮะ ซิ่งไปให้สุดแล้วไปหยุดที่ กำแพงนะครับผม รถมันแรงเกินนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันมีการอัปเกรดเครื่องยนต์รถที่เรามีอยู่ได้หรือเปล่าเฮ้ยมีคนมาวิ่งอะไรเนี่ยเดี๋ยว ใครมาวิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมันโอ้โหนี่เป็นเกมขับรถนะน้องถามจริงเฮ้ย เราก็จะเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับผม เข้าซอยนี้เลยไม่งั้นเดี๋ยวเราจะได้ไปกลับรถมาไกล นี่ครับเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวตลอดเลยครับผม โอเคจอดรถครับผมแล้วเราก็ลงไปเอาสินค้าของเรา ปั๊บโอเคต้องถือกล่องเอ้ยไม่ต้องถือกล่องสิ ไป รับอีกรอบที่2นะครับผมในวันนี้เนี่ย เพิ่งจะวิ่งได้แค่2รอบเองเราไปเสียเวลากับไออีเวนต์ฮาโลวีน ออกซอยฮะเปิดไฟเลี้ยวโอ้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 การเลี้ยวรถเนี่ยมันค่อนข้างเลี้ยวยากนิดนึงไฟเขียวไปได้ แล้วมันต้องขับไม่ถูกเลนด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องขับเลนซ้ายนะครับผมไม่รู้ว่าอินโดเนี่ยซ้ายหรือขวาน่าจะซ้ายเหมือนกันกับไทยนี่แหละมั้ง อันนี้คืออะไรครับเนี่ย มาหมอบอะไรอยู่กลางถนน ถามจริง ไปครับไปรุ่นจัดไปครับ เพิ่มเช็คเงินเดือนเรียบร้อยแล้ว เราเลี้ยวขวาครับชิดขวาไว้ โอเคมีรถมาบอ ไม่น่ามีครับไฟเขียวไปเลย โอ้ เออ ว่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แล้ว ว้าว เล่นเองหาเองครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำให้แบบว่ามันชนนะครับคือมันคุมรถยากจริงอะไรจริงนะครับผม ถึงหรือยังอ๋อถึงแล้วเลยหรือเปิดไฟเลี้ยวหรือเปิดไฟเลี้ยวโอเค เปิดไฟฉุกเฉินหน่อย โอ้ตัวนี้มันน่าจะเป็นโรงงานปะอะไรอย่างนี้ กด F เพื่อวางแพ็กเกจ โอ้ 170,000แล้ว แป๊บเดียวมันน่าจะ 40,000 จริงแหละเพราะเงินมันเพิ่มไม่เยอะเลย ไปเราก็กลับไปอีกครับผมรอบที่3ฮะ เราจะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับผมทุกคนเราจะไม่มีการตัดอะไรแต่อย่างใดทั้งนั้นนะครับ อันนี้มันคืออะไรอะ ร้าน market ทั่วไปเหรอ จุดรับของอยู่ตรงนู้นเลย ขากลับขอแว้นหน่อยแล้วกัน ปกติก็แว้นตลอดทางอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าเล่นเกมขับรถจะไม่แว้นนะครับแว้นตลอดทางอยู่แล้วระดับพี่แล้วน้องโทษที นี่ดูการแต่งตัวซะก่อนนะฮะผม มึงจะไปส่งของแล้วมึงจะไปหาเรื่องใครซะก่อนเนี่ยถามจริง <laughs> สภาพนี่คือแบบพร้อมบวกทุกคนไม่สนลูกใคร โอ้ไฟแดงไฟแดงไฟแดง ไม่ว่าจะมีรถหรือไม่มีก็ตามนะครับผมเราก็ต้องตามกฎจราจรสักนิดนึง นะฮะโอ้รถก็เบรกไม่อยู่ด้วย โอเคแล้วผมไม่รู้ว่าไฟแดงนี่มันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะฮะประเด็นถ้าจะให้ผมจอดรอนานแล้วไฟแดงไม่เปลี่ยนนี่บอกได้เลยว่า นั่งขำแก๊กเลยนะ มันไฟแดงนานเกินไปนะบางทีโอ้โหวัยรุ่นวัยรุ่น ผมว่าไฟแดงมันน่าจะไฟแดงปลอมหรือมั้งนี่ไม่รู้อะไปก่อนเลยแล้วกันโอเค งั้นเราไม่ต้องขับกันแบบสมจริงก็ได้หรอกเพราะว่าดูจากทรงไฟแดง ไฟแดงก็ไม่สมจริงดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปสมจริง <laughs> เข้าใจปะเข้าใจอารมณ์ปะไฟแดงไม่สมจริงเราก็ไม่ต้องไปสมจริงกับมัน โอเครับงานรอบที่3ฮะรอบนี้แบบขอแบบแพงๆเลยนะพี่นะพอดีว่าช่วงนี้ร้อนเงินต้องการใช้เงินอย่างเร่งด่วนเลย ไป let's go เราออกซอยนี้เลย โอเค เอ๊ะทางนี้เหมือนเคยมาส่งรอบนึงนะ เปิดไฟเลี้ยวด้วย วิ่งเลนไหนก็จะวิ่งอ่ะทำไม จะวิ่งเลนไหนไม่เกี่ยวครับผมขอแค่ซิ่งไว้ก่อนก็พอ บิดหมดปอกถอกหมดปลายครับผมจังหวะนี้ครับ ถอกให้มันสุดๆไปเลย โอ้นี่ไงมันไฟแดงอีกแล้วอันนี้มันไฟแดงอยู่ตั้งนานแล้วนะเนี่ย โอ้อันนี้ไม่ไกลมากครับผมโอเคอันนี้ไม่ไกลมากโอเคได้อยู่ แล้วก็เอาสินค้ามาวาง ป๊าบ โอเค เรียบร้อยครับได้รอบละ40,000เท่ากันหมดเลยนี่หว่า โอ้โหแล้วกว่าจะเก็บเงินได้20 ล้านคิดดูว่าแบบมันต้องใช้เวลานานขนาดไหน มันต้องวิ่งหลายรอบมากเลยนะเนี่ยเอาจริง นี่ผมวิ่ง3รอบนี่คือแบบว่าเงินยังได้ไม่ถึงล้านด้วยซ้ำ ส่วนมากมันได้จากการที่เราวิ่งไปเรื่อยๆทุกคนสังเกตเห็นปะเงินมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ผมว่ามันได้เยอะกว่าวิ่งของด้วยซ้ำนะวิ่งของรอบนึงนี่มันได้40,000นะครับผมแต่เราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมมันได้แป๊บเดียวมัน20,000ละ คือแบบว่า วิ่งอย่างเดียวก็น่าจะรวยแล้วนะครับผมไม่ต้องไปส่งของแต่ ผมรู้สึกว่าถ้าไม่ส่งของเลยเดี๋ยวมันก็จะไม่มีอะไรทำใช่ปะทุกคน ถ้าเราไม่ส่งของเลยมันก็จะไม่มีอะไรทำ ส่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปปึ๊บ อ่ะรอบสุดท้ายในวันนี้ขอลองอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอาชีพแล้วทุกคนผมไม่อยากเล่นอาชีพนี้แล้วว่ะอาชีพส่งสินค้าเนี่ยผมรู้สึกว่า มันได้เงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าอาชีพอื่นนี่เราก็ยังไม่ได้ลองด้วยอาจจะทำเงินได้ดีกว่านี้ก็เป็นได้ อาจจะหาเงินได้เร็วกว่านี้อะไรนี่แบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ฟาโลก้าอันนั้นคือจุดส่งสินค้านะครับผมชื่อฟาโลก้านี่ก็หมอบนะครับ อยากยกล้อมากเลยตอนนั้นคือแบบว่ามันขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เลยมันแบบว่าอยากจะยกล้อตลอดเวลาเลยแต่มันยกไม่ได้อะนะฮะมันยกไม่ได้เลย โอ้ผมคิดอยู่ว่าตอนนั้นกำลังจะซื้อรถรุ่นอะไรดีนะครับแต่ราคาที่แพงชิบหายแล้ว20 ล้าน30 ล้าน โอเคตรงนี้ อ๋อที่เดิมอีกแล้วนี่ว่า ไอ้ตรงโรงงานเนี่ยปุ๊บเลี้ยวเข้ามาคนไหมคนอยู่ เบรกจอด โอเค กด F วางต้องจับของด้วย ป้าบได้40,000อีกแล้วอ่ะตอนนี้เรามีเงินแค่2 ล้านนะวิ่งไป4 รอบได้เงินมา ล้านหนึ่งนะครับผมถ้าไม่ได้จากการวิ่งรถเนี่ยก็คือแบบว่าเอาจริงมันได้แค่ไม่ถึงประมาณ100,000อ่ะประมาณ100,000ไม่ถึงแสนเลยซ้ำมั้ง40,000น่ะ นะครับผมแต่40,000เศษๆก็น่าจะแสนอยู่แหละมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับ นะการวิ่งของเราผมรู้สึกว่าผมต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วเดี๋ยวผมขอ reset ตัวละครใหม่สิแล้วผมอยากจะแบบว่าลองไป รับงานดูรับอาชีพใหม่ดูอะไรแบบนี้นะครับผมว่าถ้ารับมาแล้วนี่มันจะเป็นจังใดนะครับผมมันจะแบบว่าเป็นงานแบบว่าประเภทไหนยังไงอะไรยังไงตอนนี้เราเล่นเป็นผู้ส่งของนะครับผมต่อไปเราจะเอาเป็นพนักงานออฟฟิศป้าบผมกดพนักงานออฟฟิศมาเรียบร้อยแล้ว แล้วมันกดออกจังได้วะ อ๋อนี่ไง พนักงานออฟฟิศนะฮะเขาจะให้ไปรับงานตรงไหนอู้นู่นเลยไกลนู่นเลยนะครับผมนั่นคือพนักงานออฟฟิศนะครับ แต่คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับผมคลิปนี้ก็แบบว่ามาแบบว่าลงสำรวจดูอะไรแบบนี้สักนิดหน่อยๆนะครับผมไม่ได้มาทำอะไรมากมายนะครับผมฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับแมปอินโดนีเซียนะครับผมขับรถไม่ใครไม่มีอะไรเล่นก็มาลองเล่นกันได้นะครับผม <laughs> แล้วใครทำอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ